เออเดี๋ยวได้
<laughs>
รูดชีพรูดชีพ
เอาดอกไม้ติดแน่ เอาดอกไม้ติดแน่
ขอบคุณพ่อรุ่งสวัสดิ์ครับวันนี้มาเฮ็ดมาอะไรให้ลูกสาวอีกครับ
โอ้ยมาตอนเขาแล้วแล้วนั่นเศร้าแน่ ไม่ต้องมายิ้มเลย
ไป ไปหาแม่อยู่ ที่เก็บ
ขอโทษนะค่ะเห็นจ้าจ้าเหลืออีกประมาณแปดสิบทีละที่ว่าตั้งไป
หมอน หมอน
อ่าเด้งดึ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 งมาอยู่
อ่ามานี่มาพิษพิษฉีดสเปรย์หน่อย
สเปรย์ฉีด
ไอ้นะครับเนี่ย
ไม่มันอยู่ในกล่องไม้ไม่ใช่เหรอป้าป่า
ลองไม่หน่อยเขาเนี่ย
มันไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี
อย่าลืมมาไล่บอร์เดอร์
พี่หมอนเอาไปไว้หมด
เมื่อไหนตัวไหน
มันหมดแล้วมั้ง
สีเขียวได้
เช็ดใส่กระดาษขีดใส่กระดาษนะป๋า
ไหน
ครับผม
ไหนสีเขียวออกมา
ขีดใส่กระดาษแล้วก็เช็ด
แล้วก็เช็ด
รอด
ครับ
อันนี้ป้าป้ามดป้ามด
ป๋าป๋า พ่อหาไว้กับประทัด
<laughs>
ของพ่อโจค่ะ มาลัยพ่อโจค่ะ
โอเคได้ได้ได้โอเค
ของ ไอ้อุ้ยมันปะ
แล้วพอขึ้นพอเธอเลยบริเหตุให้
พอไหม พอไหม
อ๋อ
แอลกอฮอล์พอไหม
เออเอาไปเลยเอาไปใส่ขวดก็ไปเติมไปนะ
ฮะ
มีน้ำมูกบนนี้
นี่
ไปหน่อยพ่อแป๊บ
แอลกอฮอล์พอไหม
อ่อนมาตาโดนแล้วบอดบอดบ่ขึ้นจักเทียอย่าแม่นบ่ได้
ว่าเดียวกันนะ เอาเพลงหมดแล้วเหรอ
อุ้ย
แจกฉะนั้นแจกความมุ่งอยู่
บอดแล้วบ่ขึ้นจักเทียแม่มาไล่มาตาโดนหรอแม่แต่มาแตากรุงเทพพุ่นแล้วบ่ขึ้นแม่
เย่ส่งรูปครบแล้ว เราส่งรูปครบแล้วนะรู้แล้วว่าเสร็จแล้ว
คบกะยาดอกบ่ได้น้ำจักอันเนี่ย
เออ
ฮะ
เออ
ยังไงสวยไหม
เออเจ๊กุ้งก็ขึ้นทางนี้โอ้โอ้ เมียเนาะ
สิไม่มีเวลาขนาดนั้นนางหายใจสิก็เมื่อยแล้ว
โอ้ย
มันยิงมันแนมอย่าง
ไม่ยัง
มากสุดแดง
เห็นบอ บอกแล้วให้เขียนชื่อทางใต้
ใช่สวยเนาะ
เอา
ชุดแดง
<laughs> สวัสดีจ้ะ
เป็นแบบ ดูทั้งสวยแล้วก็ทั้งแบบดูแบบน่ารัก
เห็นบอ อะไรเหรอ
ชุดแดง
อ๋อ แต่ว่าขยับไปนิดนึงนี่ใช่เลยนะตรงนั้นน่ะ
เออเลือกได้ดีสวยมากเลย
คือจะเด็ดจะไปว่างอย่างสั่น
นี่สินะแม่
ไผเราเป็นคนเอาไปวาง
เราลงมาหน่อยมั้ย
ไผเราวาง
บ่รู้แล้ว
เจ้าตัวเป็นคนเอาออก
ข่อยเขาจะออกจากรัง
เออ
ต้องถามไผ
เออแม่เอาลงมา
เอาลงมาเถอะแม่อีหลี
ข่อยยังบอกออกจากรังเลย
เจ้าตัวเป็นคนเอาออก
เอาเอาไซส์ล่างใหม่
ต้องไปหาเมื่อกี้บนข่อยเอาลงขึ้นไปแน่นอน
เอาใส่กล่องไว้คือเก่า
มันจะว่าไผเป็นคนเอาขึ้นมาไว้
ไปเอาไหม
เอาไปไว้กำแพงวัด ว้าย
แม่กุ้งน่ะล่ะ
เอาลง
บอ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 
มันอยู่ในกล่องดีๆเอาออกมาเห็นหยัง
ผมมีประวัติค่ะ
มีหอดขยะบัดนี้
ว่าคนนี้เราควรเยียวด้วย
ได้ว่ามันบ่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยเขียนผิดบ่
แม่ปานฤดี
แม่ปานฤดู
<laughs>
เราซื้อมาฤฤดีบ่
แม่
อันแม่ กับ
เอาหลวงฤดู
ผู้กอง กับผู้กองกับเบิ่งอยู่ว่า ผู้ไหนซื้อใหม่เนาะ
เอาว่าก็ซื้อแปลกๆแรกว่า
ซี่ว่าซั่น กันเลยกวดกันอยู่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสระอีใส่ปิดสระอูไว้
เราก็เรียนเลย
กันกวดกันอยู่ว่าอันเอ้าว่านี่หยังซื้อว่าปานฤดู
วันนี้ดวง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนมือลวง
พอลุงเอาอันอันน้อยๆมาให้ดูเนี่ย
เอาอันเอาอันเอากระดาษสีขาวๆมาปิด <laughs>
ฤดูนั่นไว้
แม่นปิดสระอูไว้ <laughs>
แม่ปานฤดูเอา
เออแกก็ว่าอยู่เด้เอ้าคือเป็นตำแหน่งตำแหน่งวะ
น่าจะเจ็ดนั่นแหละ
ตัวนี้แม่ปานฤดี
ถือไว้ถือไว้
ตัวแม่ปานฤดู
หกเจ็ดแปด
หันหันไปทางไหน
โอ้ยอะไร หันไปหันมาพี่
เจอไว้
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
หันมาพี่
เอาโอ้ย ก็ว่ามันอยู่ทางไหน
แม่เขียนให้
อันนี้ แก้ซื้อไหมครับ
จะให้บอส
เขียนผิด เมปานฤดูเพิ่นว่าโอ
แม่แม่ห้น่อยหนูขอหนูขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
เดี๋ยวสี่ห้า
แม่ปานฤดี
ธนาคารยังก่อน
แตลงแตลงแตลงว่า
แม่แม่เขียนให้หนูหน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
เอาก็ไหนตรงอะไรอ่ะ
เว้ยแม่กระบี่คืออะไรเลย
เยอะที่สุด นั่งนั่งย่างเดียวไม่ยืน เอาไปตรงโล่งๆนั่งไปน้ำหลานเนาะ
แม่กับพี่อาเต็มเลย จ้า
แม่แก้มดัก
แม่แก้ม เด้อมาเลย เด้อเด้อ
อยาก
เด้อด่าแม่แก้มมาเลย
ป้ากินเสือนะ
<laughs>
ชมไก่แค่มึง
เด้อหัวสักมาเลย
ชมไก่แค่มึง
ฮะ
นี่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 ผู้ใดสิกิน
แม่แม่แล้วค่ะ
ให้ให้แม่หน่อย ให้แม่หน่อย
นี่พี่เอามา AirDrop
อ่าโอเคครับ แก้ชื่อ
เอาแค่นั้นแหละเดี๋ยวที่เหลือ
เรียบร้อย
เค โอ ทู
แต่เสืองามงาม
เอาไว้
เอาไปนะคือไก่เคีย
ไป
ข้าน้อย วันนี้มาไล่กับหลายอยู่นะครับ มาแม่แก้ม
ขอบคุณครับผม
ไปต่อเลย อันว่าขาหน้าอันเว้ย
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนชื่อ
แก อันนี้แกจะเอาไปให้คุณหมออ้อยไม่บอสบอก
โมเมน ไอ้เพื่อนไอ้ว่าหันนี้นะครับเพื่อน
ของหมอหนุ่ยแล้วเสียไปให้ผู้ใด
เฮ้ยเรายังเราเสียหายยังบ่ เราจะไปไทยข้างหลังครับแล้ว
แม่ไปขอเลขบัญชีแม่หน่อยให้หนูหน่อย
เลขบัญชี
อันนั้นเราเขียนไว้อยู่เด้
เดี๋ยวไปใส่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะอ่ะดับดับเดี๋ยว